สวัสดีครับ อาจจะไม่เห็นหน้านะเห็นแต่มือเนาะ ตอนนี้ผมอยู่กับเอ่อ Sony เอ เจ็ด เอ เซเว่น Mark ทู นะฮะ กับแหวนกลับ lens แล้วก็ Canon สิบแปด ห้าสิบห้า ซึ่งเอามาต่อกับ Sony เอ เซเว่น Mark ทู ใช้กับไฟ แอล อี ดี ซึ่งเดี๋ยวผมจะ ถ่าย ระยะ macro กลางคืนให้ดู ว่าจะเห็นไหม นี่ฮะ นี่คือกลางดึกเลย จะเที่ยงคืนแล้ว โอ้ย เหนื่อย นี่ก็คือส่วนหนึ่งฮะ เดี๋ยวผม เอาที่เป็นแมลงให้ดูบ้าง นี่คือกำลังขยายยังไม่ได้สูงสุดนะฮะ แต่ก็พอจะเห็นได้บ้างนะผมเชื่อว่านะ นี่คือเราเลยระยะ super macro ไปแล้วครับ เลยหนึ่งต่อหนึ่งไปแล้ว เลย macro นี่เป็น super macro พลังของแหวนกลับ lens ราคา เจ็ดสิบ บาทกับ lens เก่าๆ ก่อนจะย้ายค่ายมา Sony เอ เซเว่น Mark ทู ฮะ จะแมลงเอ่ยจะอะไรเอ่ย นี่เสาฮะ กับไฟ แอล อี ดี ส่วนนี้ นิ้วมือ ซึ่งอาจจะโอเวอร์ไปนิดนึง ผมเหนื่อยมากตอนนี้เพราะมันไม่ได้ถ่าย macro นาน เดี๋ยวขอตัดไปถ่ายภาพนิ่งสักครู่ครับ ก็เอา sample มาให้ดูกันเนาะ